94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว
ก่อนจะลาคุณผู้ฟังไปพร้อมๆกับ playlist ปิดท้ายกันของวันศุกร์วันนี้ช่วงของอ้อมนะคะ ก็ต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่เราพูดกันถึงคำว่าวันหยุดนะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ครอบคลุม ฉันทำงานเสาร์อาทิตย์ เพราะว่ามีคนบอกว่าเสาร์อาทิตย์ก็คือวันทำงานสำหรับบางกลุ่มด้วยเหมือนกัน คือในความหมายที่พูดก็จะสื่อว่าเสาร์อาทิตย์คนส่วนใหญ่คือวันหยุดใช่ไหมคะ และหรือเมื่อมันคือวันหยุด คุณมีสิทธิ์ใช้วันหยุด และคนอื่นก็ต้องเคารพวันหยุดคุณ และตัวคุณต้องเคารพวันหยุดตัวเอง และหรือถ้าคุณไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์ คุณเป็นคนทำงานเสาร์อาทิตย์ แต่คุณมีวันหยุดวันอื่น แบบเดียวกันค่ะ แค่เปลี่ยนชื่อวัน วันไหนคือวันหยุดของคุณ คุณก็ต้องเคารพวันหยุดของคุณ และคนอื่นก็ควรจะเคารพวันหยุดของคุณด้วยเช่นกัน นี่คือสิ่งที่จะสื่อสาร แต่อาจจะไม่รอบคอบพอต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจจะทำให้น้อยใจว่าเสาร์อาทิตย์บางคนก็ทำงาน ไม่ใช่ว่าไม่พูดถึง แต่คิดว่าเข้าใจตรงกัน ทางเราขอโทษนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้พักให้เต็มที่ เพราะว่าเรียกได้ว่าทำงานมันใช้สมองเยอะนะ หรือใช้แรงหรือใช้อะไรก็แล้วแต่ มันมีความเหนื่อยทั้งกายทั้งใจ มันมีหลายเรื่องให้ต้องคิด เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อถึงเสาร์อาทิตย์ หรือถึงวันหยุดของคุณ ดูแลทั้งกายทั้งใจของคุณให้เต็มที่ ทานให้อิ่ม นอนให้หลับ หรือถ้าอยากจะดูซีรีส์ก็ดู อยากจะทำอะไรก็ทำ ที่มันจะทำให้คุณสบายตัวและสบายใจขึ้น และเรากลับมาเจอกันวันจันทร์หน้า ดูแลตัวเองเยอะๆ สวัสดีค่ะ
EFM.